ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งหกห้าเก้าจับไว้เป็นตัวประกัน หลินหยุนพยักหน้าชนเผ่าที่มีคนอยู่หมื่นกว่าคนมียอดฝีมือแดนสู่ธรรมะหนึ่งคนและมียอดฝีมือแดนดั่งเทพห้าคนถือว่าเป็นชนเผ่าที่ไม่อ่อนแอแล้ว ถ้าอยู่ในโลกชางฉองก็ถือได้ว่ามีความแข็งแกร่งเทียบเท่าสำนักระดับสองแล้ว ส่วนวงศกุลน้ำดำนั้นแข็งแกร่งกว่าวงศกุลเขาหยินนิดหน่อยมียอดฝีมือแดนดั่งเทพเยอะกว่าแต่ไม่น่าจะเกินสิบคน หลินหยุนกับเว่ยยังคงรออยู่เวลาผ่านไปอีกสามวันวงศกุลน้ำดำมีคนออกมาแล้ว เป็นยอดฝีมือแดนจิตปฐมตอนกลางเขาและพายอดฝีมือแดนยาทองหลายๆคนออกมา พวกเขาตรงไปยังทิศเหนือ หลินหยุนพูดพวกเขาจะไปที่ไหน เว่ยพูดทิศเหนือมีแม่น้ำดำวงศกุลน้ำดำตั้งชื่อตามแม่น้ำแห่งนี้ เมื่อก่อนพวกเขาไม่ได้ชื่อวงศกุลน้ำดำผู้อาวุโสของชนเผ่าเราเคยพูด เมื่อก่อนชนเผ่าของพวกเขาชื่อว่าวงศกุลน้ำอุดม ด้านในแม่น้ำดำมีทรัพยากรสำหรับฝึกฝนอยู่จำนวนมาก พวกเขาน่าจะไปค้นหาทรัพยากรพวกนั้น หลินหยุนพยักหน้าและพูดห่างจากตรงนี้ไกลไหม เว่ยพูดเดินทางประมาณ เจ็ดแปด วัน หลินหยุนพยักหน้าอีกครั้งและถาม นายคิดว่าพวกเขามีแผนผังดาวจักรวาลติดตัวมาหรือเปล่า เว่ยส่ายหัวและพูดพวกเขาน่าจะไม่มี เพราะผู้นำทีมเป็นแค่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมเท่านั้น มีเพียงยอดฝีมือแดนดั่งเทพเท่านั้นถึงจะสามารถรับรู้ความลับระดับสูงของชนเผ่า สายตาของหลินหยุนเปล่งประกายและพูดตรงที่แม่น้ำดำโดยปกติจะมีคนอยู่เท่าไหร่น่าจะมียอดฝีมือแดนดั่งเทพค่อยเฝ้าอยู่ใช่ไหม เว่ยพูดมีอยู่แล้วและยอดฝีมือแดนดั่งเทพไม่ได้มีคนเดียวด้วยโดยปกติจะมียอดฝีมือแดนดั่งเทพสองคนค่อยเฝ้าอยู่ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เว่ยลังเลเล็กน้อยและพูดผู้อาวุโสถ้าเป็นไปได้ ฉันคิดว่าไม่ควรลงมือที่แม่น้ำดำ เพราะตรงนั้นเป็นสถานที่สำคัญมากๆของชนเผ่านี้ ถ้าลงมือตรงนั้นจริงๆคงมียอดฝีมือที่แข็งแกร่งมากๆตามมาในไม่ช้า อาจจะทำให้ยอดฝีมือแดนสู่ธรรมะรู้เรื่องและมาที่นี่ก็ได้ หลินหยุนมองหน้าเว่ยและพูดนายคิดว่าถ้าฉันลงมือจริงๆพวกเขาก็จะคิดว่าเป็นฝีมือของวงศกุลเขาหยินใช่ไหม เว่ยไม่ได้พูดปฏิเสธแต่สีหน้าของเขาเคร่งขรึมมากๆและพูดผู้อาวุโสพูดถูกแล้วถ้าฉันตายคนเดียวยังเป็นเรื่องเล็ก แต่ถ้าเดือดร้อนทุกคนในชนเผ่า มันเป็นเรื่องที่ฉันไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแต่ฉันก็ไม่ได้พูดโกหกถ้าผู้อาวุโสจะลงมือที่แม่น้ำดำจริงอาจจะทำให้ยอดฝีมือแดนสู่ธรรมะมาที่นี่ก็ได้ หลินหยุนครุ่นคิดชั่วครู่จากนั้นก็พยักหน้าเบาๆเว่ยพูดถูกแล้วอาณาเขตตรงนี้กันดารมากๆแม่น้ำดำน่าจะเป็นสถานที่แห่งเดียวที่มีทรัพยากร ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำให้ยอดฝีมือแดนสู่ธรรมะรู้เรื่องโอกาสที่เขาจะมาที่นี่มีสูงมากๆอย่างไรก็ตามถ้าสามารถจัดการได้อย่างลับๆมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้ว เมื่อนึกถึงเรื่องนี้หลินหยุนมองหน้าเว่ยแล้วพูดตามไปเลย สีหน้าของเว่ยเปลี่ยนทันทีแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้และทำได้แค่เดินตามหลังหลินหยุนเท่านั้น เวลาผ่านไปเจ็ดวันหลินหยุนไล่ตามอยู่ด้านหลังคนพวกนั้นจนมาถึงบริเวณด้านนอกของแม่น้ำดำที่อยู่กลางอากาศ แม่น้ำสายนี้ไม่ได้ใหญ่มากนัก ด้านในมีคนอยู่หลายร้อยคนทุกๆสองคนจะรับผิดชอบบริเวณแห่งหนึ่งและกำลังจับอะไรบางอย่างออกมาจากแม่น้ำ เว่ยพูดด้านในแม่น้ำดำมีทรายดำอยู่ มันมีพลังทิพย์ที่แข็งแกร่งมากๆอยู่เหมาะสำหรับนักบำเพ็ญเซียนนำมาฝึกฝนพลังแม่น้ำสายนี้ถูกวงศกุลเขาหยินของพวกเราพบเจอก่อน และเป็นทรัพยากรของวงศกุลเขาภายหลังเมื่อวงศกุลน้ำดำมาถึงที่นี่พวกเขาก็แย่งแม่น้ำดำไป ขณะพูดเรื่องนี้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเว่ยโกรธมากๆไม่ได้มีเพียงแค่เขาคนเดียวทุกคนในวงศกุลเขาหยินก็คงจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน หลินหยุนพยักหน้าเขายืนอยู่ไกลออกไปและสังเกตการอยู่และเขาก็มองเห็นยอดฝีมือแดนดั่งเทพสองคนด้วย พวกเขาสองคนอยู่สองด้านของแม่น้ำดำระยะห่างของพวกเขาสองคนไกลกันพอสมควร พวกเขาเป็นยอดฝีมือแดนดั่งเทพตอนต้นทั้งคู่ หลินหยุนมองหน้าเว่ยและถาม นายคิดว่าพวกเขามีโอกาสออกจากที่นี่ไหม เว่ยส่ายหัวและพูดไม่มีอยู่แล้ว หน้าที่ของพวกเขาก็เฝ้าแม่น้ำดำเอาไว้พวกเขาไม่ออกจากแม่น้ำดำอยู่แล้ว หลินหยุนพูดถ้านายไปดึงดูดความสนใจของพวกเขาละ เมื่อเว่ยได้ยินสีหน้าของเขาก็แย่มากๆและพูดผู้อาวุโสหาวิธีอื่นได้ไหม เขาไม่อยากจะทำให้ชนเผ่าของตัวเองต้องมาเดือดร้อนเพราะเรื่องนี้ ถ้าเขาลงมือจริงๆอีกฝ่ายก็จะรู้ฐานะของเขาทันที เรื่องนี้พวกเขาก็ต้องคิดว่าเป็นฝีมือของวงศกุลเขาหยินอยู่แล้ว เว่ยหายใจเข้าลึกๆและพูดทันทีถ้ามีแผนการที่ดีมากๆฉันก็พร้อมกับร่วมมือกับผู้อาวุโส แต่ถ้าทำให้วงศกุลเขาหยินของเราได้รับความเดือดร้อนถึงแม้ฉันต้องตายฉันก็จะไม่ทำเรื่องนี้โดยเด็ดขาด สายตาของเว่ยฉายแววเด็ดเดี่ยวออกมา หลินหยุนพยักหน้าและพูดนายยอมร่วมมือกับฉันเหรอ เว่ยพูดอย่างเคร่งขรึมใช่ หลินหยุนพูดได้ นายรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อน ขณะพูดหลินหยุนก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าเขาไม่ได้ปิดบังพลังของตัวเองอีกและพุ่งไปยังทิศตะวันออก ยอดฝีมือของวงศกุลน้ำดำสัมผัสได้ถึงพลังของหลินหยุนทันที เดิมทียอดฝีมือแดนดั่งเทพสองคนที่กำลังนั่งหลับตาอยู่กลางอากาศ ตอนนี้พวกเขาสองคนลืมตาขึ้นมา ยอดฝีมือแดนดั่งเทพที่อยู่ด้านหลังหลินหยุนเขาพุ่งออกมาและไล่ตามหลินหยุน หลินหยุนทำตัวเหมือนมองไม่เห็นเขาเขายังคงบินไปข้างหน้าต่อ ชายวัยกลางคนที่อยู่ด้านหลังหลินหยุนนั้นเขาสะพายหอกกระดูกอันหนึ่งไว้ด้านหลังเขาเคลื่อนไหวรวดเร็วมากๆเมื่อมองเห็นหลินหยุนไม่หันหน้ากลับมามองเขาพูดอย่างเคร่งขรึมคนที่บินอยู่ด้านหน้าเป็นใครกันแน่ หลินหยุนหันหน้ากลับมาและพูดอย่างเย็นชาถ้ายังกล้าตามมาอีก ฉันจะสังหารคุณอย่างแน่นอน เมื่อพูดจบหลินหยุนก็ต่อยหมัดอันทรงพลังออกไปชายวัยกลางคนเปล่งเสียงเย็นชาออกมา หอกกระดูกเปล่งแสงออกมาและปรากฏอยู่บนมือของเขาเขาโจมตีด้วยหอกและทำลายพลังหมัดของหลินหยุนทันที เด็กหนุ่มในเมื่อนายมาแล้ว ก็อย่าคิดจะหนีรอดไปเลย สถานที่ของวงศกุลน้ำดำไม่ใช่สถานที่ที่ยอดฝีมือแดนจิตปฐมอย่างนายสามารถมาได้ วงศกุลจากโบราณกาลอย่างพวกเขาเรื่องสำคัญที่สุดคือการซ่อนชนเผ่าของตัวเองเอาไว้ ถ้าที่อยู่ของพวกเขาถูกเปิดเผยมีโอกาสสูงมากๆที่ชนเผ่าจะโดนฆ่าล้างทั้งหมด ในหมื่นจักรวาลมีคนบางกลุ่มกำลังตามหาที่อยู่ของวงศกุลจากโบราณกาลอยู่ นี่ตามหาพวกเขาไม่ใช่เพราะต้องการเอาพวกเขาไปเป็นทาส นำพวกเขาไปเป็นทาสเป็นแค่จุดประสงค์รองเท่านั้น จุดประสงค์หลักเพราะร่างกายของพวกเขามีพลังสืบทอดทางสายเลือดอยู่ และสถานที่ในบริเวณนี้นอกจากวงศกุลเขาหยินแล้วยังมีวงศกุลน้ำดำอีกด้วย ไม่มีคนภายนอกอาศัยอยู่ในบริเวณนี้อยู่แล้ว ถึงแม้จะมีคนภายนอกมาถึงที่นี่ก็น่าจะเป็นคนที่รู้จักเรื่องทุกอย่างของวงศกุลน้ำดำส่วนเด็กหนุ่มที่ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาคนนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่ใช่นักบำเพ็ญเซียนจากวงศกุลเขาหยินและไม่ใช่คนจากโลกภายนอกที่พวกเขารู้จัก ดังนั้นเด็กหนุ่มที่อยู่ด้านหน้าคนนี้ ห้ามให้เขาหนีรอดไปได้อย่างเด็ดขาด หลินหยุนก็คาดคิดไม่ถึงจริงๆอีกฝ่ายจะตัดสินใจเด็ดเดี่ยวขนาดนี้ตอนแรกเขานึกว่าต้องใช้วิธีอื่นๆด้วยแต่คิดไม่ถึงจริงๆว่ามันจะง่ายขนาดนี้ ตอนนี้เขาหันหลังและบินออกไป ยอดฝีมือแดนดั่งเทพตอนต้นที่และอยู่ด้านหลังเขาถือหอกกระดูกเอาไว้และไล่ตามเด็กหนุ่ม นายเป็นใครกันแน่รีบยอมจำนนโดยเร็วมิฉะนั้นฉันจะสังหารนายเดี๋ยวนี้เลย หลินหยุนทำเหมือนไม่ได้ยินอะไรเลยเขาพาฉินหลันพุ่งไปข้างหน้า ถึงแม้อีกฝ่ายจะเป็นยอดฝีมือดันดั่งเท่งตอนต้นแต่เขาก็ไม่สามารถไล่ตามหลินหยุนได้ทันในระยะเวลาอันสั้น หลังจากบินไปแล้วครึ่งวันระยะห่างของทั้งสองคนก็ใกล้ขึ้นเรื่อยๆจู่ๆหลินหยุนก็หยุดบินทันที มองเห็นหลินหยุนหันหลังและหยุดลงชายวัยกลางคนหัวเราะอย่างเย็นชาและพูดทำไมไม่หนีแล้วเหรอ ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งหกหกศูนย์เมืองมู่เหมียน ชายวัยกลางคนหัวเราะอย่างโหดเหี้ยมและพูดเด็กหนุ่มฉันเป็นยอดฝีมือแดนดั่งเทพถ้าปล่อยให้คนที่อ่อนแอดั่งมดและฝึกฝนถึงแดนจิตปฐมอย่างนายหนีไปได้ฉันคงฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนเด็กหนุ่ม นายเป็นใครกันแน่พูดมาซะดีๆ ฉันจะให้นายตายอย่างไม่ทรมาน เมื่อชายวัยกลางคนพูดจบหลินหยุนก็เอ่ยถามเบาๆบนตัวของนายมีแผนผังดาวจักรวาลไหมถ้านายมีก็รีบมอบแผนผังดาวจักรวาลมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะไว้ชีวิตนาย เมื่อชายวัยกลางคนได้ยินก็อึ้งชั่วครู่เขาคาดคิดไม่ถึงจริงๆหลินหยุนจะกล้าขอแผนผังดาวจักรวาลจากเขาเรื่องนี้ทำให้เขาประหลาดใจมากๆถ้านักบำเพ็ญเซียนที่มหาวงศกุลโบราณกาลละก็เป็นไปไม่ได้ที่อีกฝ่ายจะไม่มีแผนผังดาวจักรวาล เขาแกล้งพูดอย่างนี้หรือเปล่า เพื่อต้องการบ่งบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่มาจากโลกภายนอก ภายในชั่วพริบตาชายวัยกลางคนก็คิดออกทันทีทำไมหลินหยุนถึงพูดแบบนี้ ตอนนี้เขาหัวเราะอย่างเย็นชาและพูดใช่เหรอนายไม่มีแผนผังดาวจักรวาลเหรอเด็กหนุ่ม นายใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบนี้หลอกฉันไม่ได้หรอกในเมื่อยาไม่อยากจะพูดออกมา ถ้างั้นฉันคงต้องจับตัวนายไว้ก่อน หอกกระดูกที่อยู่ในมือของชายวัยกลางคนถูกโยนออกไปและพุ่งเข้าไปหาหลินหยุน ภายในชั่วพริบตาท้องฟ้าสั่นสะเทือนราวกับมันกำลังหวาดกลัว ราวกับท้องฟ้าจะแตกสลายเพราะการโจมตีของหอกกระดูกอันนี้ สายตาของหลินหยุนเปล่งประกายทันทีเพลงกระบี่พลังผกผันโจมตีออกไปอีกครั้ง พลังของมันทรงพลังมากๆจนหาคำมาอธิบายได้ยาก ตูม ภายในชั่วพริบตาก็มีเสียงดังสะเทือนฟ้าสะเทือนดินเกิดขึ้นทันที หลินหยุนเป็นฝ่ายเสียเปรียบร่างกายของเขาปลิวออกไปและเขาก็กระอักเลือดสดออกมาหนึ่งคำ ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เผาเลือดสารจริงจำนวนมากจนถึงตอนนี้พลังของเขายังฟื้นฟูได้ไม่หมดบางทีเขาอาจจะรับการโจมตีครั้งนี้ได้ แต่ตอนนี้หลินหยุนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่ามองว่าอีกฝ่ายแค่โจมตีด้วยกฎเกณฑ์แห่งหอกแต่พลังของมันน่ากลัวและแข็งแกร่งมากๆด้านการเคลื่อนไหวเพราะวิชาของหลินหยุนพิเศษกว่าทำให้เขาสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วพอๆกับอีกฝ่ายแต่ถ้าต้องต่อสู้กันซึ้งๆหน้าความแตกต่างด้านพลังของพวกเขาได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนแล้ว ชายวัยกลางคนหัวเราะอย่างโหดเหี้ยมเด็กหนุ่มเป็นยังไงบ้าง นายยังอยากจะต่อสู้อีกเหรอ หลินหยุนเช็ดเลือดที่อยู่ในมุมปากเขาหายใจลึกๆและก้าวเท้าออกไปวินาทีต่อมามีร่างรังเทพเซียนที่ใหญ่มากๆปรากฏตัวทันที ร่างรังเทพเซียนถือกระบี่ยักษ์ไว้มือและโจมตีใส่ชายวัยกลางคนทำให้สีหน้าของชายวัยกลางคนเปลี่ยนไป เขาไม่อยากจะเชื่อเด็กหนุ่มที่ฝึกฝนถึงแดนจิตปฐม แต่กลับสามารถปลดปล่อยวิชาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ออกมา พลังดาบสกัดนภาของหลินหยุนปะทุออกมา ชายวัยกลางคนตะโกนออกมาหอกกระดูกที่อยู่ในมือก็เปล่งแสงออกมาและโยนใส่ร่างรังเทพเซียนทันที วินาทีต่อมาร่างรังเทพเซียนก็แตกสลายและหอกกระดูกก็ตกลงมาเหมือนกัน แต่ในเวลานี้หลินหยุนกระอักเลือดสดออกมาอีกครั้งมีแส้วิญญาณก็พุ่งออกมาและโจมตีโดนร่างกายของชายวัยกลางคน ชายวัยกลางคนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเขาจับศีรษะของตัวเองเอาไว้ขณะที่เขายังตอบสนองไม่ได้หลินหยุนก็มาถึงด้านหน้าของเขาแล้วและใช้กระบี่แทงทะลุหน้าท้องของอีกฝ่าย พลังจิตวิญญาณของเจียซินพุ่งออกมาและปิดผนึกพลังของชายวัยกลางคนเอาไว้ หลินหยุนใช้มือจับอีกฝ่ายเอาไว้จากนั้นก็พุ่งไปยังทิศตะวันออกอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งเดือนหลินหยุนหาสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งได้เขาก็เลยปล่อยชายวัยกลางคนดวงตาของอีกฝ่ายแดงมากๆและเขาไม่มีความเย่อหยิ่งอวดดีเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนหลินหยุนในเวลานี้เขาได้แผนผังดาวจักรวาลมาจากอีกฝ่ายนานแล้ว ถึงแม้แผนผังดาวจักรวาลอันนี้จะไม่ค่อยละเอียดมากนัก แต่มันก็ทำให้หลินหยุนรู้ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนกันแน่ อยู่เขตเหมาของสนามรบหมื่นจักรวาลเป็นสถานที่อยู่รอบนอกมากๆห่างจากเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดต้องใช้เวลาเดินทางหนึ่งปี สถานที่แห่งนั้นเรียกว่าเมืองมู่เหมียน บริเวณของเมืองมู่เหมียนอยู่นั้นก็เป็นที่ที่ห่างไกลมากๆและเล็กมากๆเช่นกันและไม่ได้อยู่ในสิบสองอาณาเขตด้วย เจ้าของเมืองแห่งนี้มีชื่อว่านักพรตมู่เหมียน หลินหยุนมองหน้าชายวัยกลางคนและพูดนักพรตมู่เหมียนของเมืองมู่เหมียน มีความเกี่ยวข้องกับวงศกุลน้ำดำของพวกคุณใช่ไหม ชายวัยกลางคนอึ้งไปชั่วครู่จากนั้นก็รีบปฏิเสธมันจะเป็นไปได้ยังไงวงศกุลโบราณกาลอย่างพวกเราเป็นไปไม่ได้ที่จะมีความเกี่ยวข้องกับนักบำเพ็ญเซียนจากหมื่นจักรวาลอยู่แล้ว หลินหยุนพูดอย่างเย็นชาฉันไม่ได้สนใจวงศกุลน้ำดำของพวกคุณอยู่แล้วคุณเล่าเมืองมู่เหมียนให้ฉันฟังหน่อยและเล่าเรื่องของนักพรตมู่เหมียนด้วยบางทีฉันอาจจะไว้ชีวิตคุณก็ได้ ชายวัยกลางคนเปล่งเสียไม่พอใจออกมาและพูดนายไม่กล้าสังหารฉันหรอก อย่าคิดว่านายหนีมาไกลแล้ว แต่ถ้านายกล้าสังหารฉันจริงๆผู้อาวุโสของชนเผ่าเราจะต้องรับรู้เรื่องนี้ทันที เมื่อถึงตอนนั้นนายอยากหนีก็คงหนีไม่พ้นอยู่แล้ว หลินหยุนพยักหน้าเขาไม่ได้ปฏิเสธและเอ่ยปากพูดคุณพูดถูกแล้ว ถึงแม้ตอนนี้ฉันไม่สังหารคุณแต่ถ้าฉันพาคุณออกจากบริเวณนี้เมื่อถึงตอนนั้นผู้อาวุโสที่ฝึกฝนถึงแดนสู่ธรรมของชนเผ่าคุณคงไม่กล้าออกมาและไม่มีเวลามาไล่ตามฉันอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของหลินหยุนสีหน้าของชายวัยกลางคนแย่ลงทันที หลินหยุนพูดถ้าให้ดีคุณยอมร่วมมือกับฉันจะดีกว่ามิฉะนั้นจุดจบจะเป็นยังไง ฉันคิดว่าคุณน่าจะรู้ดี แต่ถ้าคุณยอมร่วมมือกับฉันก่อนจะถึงเมืองมู่เหมียนฉันอาจจะปล่อยตัวคุณไป ชายวัยกลางคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งและพูดนายจะยอมปล่อยตัวฉันไปจริงๆเหรอ หลินหยุนพูดถ้าคุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ชายวัยกลางคนหายใจเข้าลึกๆเขานิ่งเงียบไปสักพักแล้วพูดในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วฉันจะยอมร่วมมือกับนาย ฉันหวังว่านายจะทำตามสัญญาที่ให้กับฉันไว้ หลินหยุนไม่ได้พูดมากอีกเขาเดินตามทิศทางของแผนผังดาวจักรวาลและพาฉินหลันกับชายวัยกลางคนตรงไปยังทิศตะวันออก หลังจากผ่านไปหนึ่งปีมีโลกร้างเล็กๆอันหนึ่งปรากฏตัวด้านหน้าของพวกเขาสามคน และดาวดวงนี้ก็แตกสลายด้วย มีเพียงพื้นดินเล็กๆที่ยังมีสภาพสมบูรณ์อยู่ เมืองมู่เหมียนถูกสร้างไว้ด้านบนนั้น บนท้องฟ้าชายวัยกลางคนเอ่ยปากพูดนั้นก็คือเมืองมู่เหมียนเรื่องทั้งหมดที่ฉันรู้เกี่ยวกับเมืองแห่งนี้ฉันก็ได้บอกนายไปหมดแล้ว ตอนนี้นายปล่อยฉันไปได้หรือยัง หลินหยุนพูดไม่ต้องรีบร้อนถ้าฉันไม่เป็นอะไร ฉันปล่อยคุณจากไปอย่างแน่นอนคุณรอฉันอยู่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ขณะพูดหลินหยุนพาฉินหลันบินไปที่เมืองมู่เหมียน เมืองมู่เหมียนมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากๆจากคำพูดของชายวัยกลางคนเมืองนี้ฟังคำสั่งของนักพรตมู่เหมียนเพียงคนเดียว เมืองนี้ก็ไม่เคยมีนักบำเพ็ญเซียนจากภายนอกเข้ามาเลย และไม่มีค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติด้วย อย่างไรก็ตามหลินหยุนจำเป็นต้องเข้าไปในเมืองเพราะมีเพียงในเมืองเท่านั้นถึงจะมีแผนผังดาวจักรวาลที่ละเอียดมากอยู่ เมื่อหลินหยุนพาฉินหลันมาถึงหน้าประตูเมืองพวกเขาก็โดนทหารเฝ้าประตูหยุดเอาไว้ นักบำเพ็ญเซียนแดนจิตปฐมสองคูณด้วยสีหน้าเย็นชาพวกคุณเป็นใครโปรดแสดงป้ายประจำตัวมู่เหมียนออกมา หลินหยุนพูดสวัสดีครับ พวกเราสองคนหลบหนีมาถึงที่นี่และบังเอิญพบเห็นเมืองแห่งนี้ พวกเราไม่มีป้ายประจำตัวมู่เหมียน ไม่ทราบว่าพวกเราสองคนสามารถเข้าไปในเมืองได้ไหม ทหารเฝ้าประตูสองคนได้ยินพวกเขาก็สบตาทันทีจากนั้นพวกเขาก็ขมวดคิ้วและพูดหลบหนีมาเหรอ หลินหยุนพยักหน้าและพูดใช่แล้ว ทหารเฝ้าประตูนิ่งเงียบไปชั่วครู่และพูดจ่ายหินทิพย์ชั้นสูงหนึ่งร้อยก้อนก็สามารถเข้าเมืองได้ แต่หลังจากเข้าเมืองแล้วต้องไปทำป้ายประจำตัวมู่เหมียนทันที มิฉะนั้นอาจจะถูกไล่ออกจากเมืองได้ทุกเมื่อ หลินหยุนพยักหน้าและพูดโอเค ขณะพูดในมือของหลินหยุนก็มีแสงสว่างปรากฏเขาหยิบหินทิพย์ชั้นสูงที่ได้มาจากชายวัยกลางคนให้ทหารเฝ้าประตู ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ